สวัสดีครับผม ผมชื่อนิโคลัสนะครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปี ตอนนี้ทำงานเป็นผู้ช่วยกงสุลที่สถานทูตไทยในกรุงซันติอาโกนะครับ ตอนนี้มาทำงานประมาณ สาม ปี แล้วก็เริ่มฝึกมวยไทยตั้งแต่ธันวาคมของ สอง ปีที่แล้วนะครับ
ทำไมถึงพูดไทยได้อะครับ
เพราะว่าผมได้มีโอกาสเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนระดับมัธยมกับมูลนิธิเอเฟสที่ประเทศไทย ตั้งแต่ปี ห้าสี่ ถึง ห้าห้า นะครับ
ตอนไปอยู่ที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับประเทศไทย
ก็เป็นเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับ เพราะว่าได้เรียนภาษาไทยได้เปลี่ยนศาสนาเป็นพุทธ แล้วก็ได้มีโอกาสเจอครอบครัวอบอุ่นที่ไทยที่สอนวัฒนธรรมไทยและ มีอดทน มีขันติมากๆในการสอนหลายๆอย่างครับ ก็คือก็ถือว่าการที่ได้ไปอยู่ประเทศไทยทำให้ผมเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเอ่อตอนนี้เรียนเรียนรู้เกี่ยวกับมวยไทยมวยโบราณ
เป็นยังไงครับที่มวยมวยไทยมวยโบราณที่นี่ที่ชิลีนี่เป็นยังไงครับ
แล้ว ก็ตอนนี้ที่ชิลีมวยโบราณเริ่มมีชื่อเสียงมากๆ เพราะว่าพวกเราได้ได้เรียนรู้กับ ท่านครูฟรานซิสโกโบเวดานะครับ ซึ่งในความคิดของผมนะครับ ท่านเป็นคนที่สอนดีมากๆครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่สอนมวยไทยโบราณแล้วก็ เอ่อสอนเป็นภาษาไทยด้วยพยายามสอนคำศัพท์ให้ทุกคนเป็นภาษาไทยด้วย
อืม อืมสอนมวยไทยภาษาไทยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับก็เรียนด้วยกันแล้วก็ผมสังเกตได้เลยว่าเขาก็พยายามสอนเป็นภาษาไทยเพราะว่า
อืม สอนวัฒนธรรมด้วย
ใช่ครับ
อืม
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบัคุณครับ
คร บเช่นกันครับ